โอเคนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่น แมป สีหรือตายนะครับ มาดูกันครับว่า ผมจะรอดหรือจะล่วงนะครับ ที่ผมไม่ได้อัดคลิปเนี่ย เพราะผมไป เอ่อไปทดสอบเสียงนะทุกคน ไปไป ไปดูเสียงว่าเสียงมันใช้ได้หรือเปล่านะทุกคนทุกคน เพราะไอหลายหลายครั้งที่แล้วผมจะอัดคลิปแต่ มันไม่ได้ยินเสียงผมก็เลยไม่ได้ลงนะ ผมขอโทษด้วยนะทุกคน โอเคนะทุกคน อันนี้เราก็จะเดินมาเก็บอันนี้ก่อนนะ แล้วก็ เดินมาตรงนี้ อุ้ยมีตัวมีตัว เร็ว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 อุ้ยเข้าทันโอ้ทุกคนผมเกือบตาย ว้าว ผมเกือบตาย ทุกคนดูมาสิ มันเดินวน โอ้ย อืม โอเค มันไปแล้ว เมื่อไหร่มันจะไปสักทีเนาะทุกคนเนาะ One two suck on my face three four suck on my five ดูกันว่า หาหาไม่เจอนะ ทุกคน อันนี้ผมหาไม่เจอจริงๆ เฮ้ย เฮ้ยอ๋อทุกคนวันนี้ผมหาไม่เจอ โอ้แย่ทุกคนโอ้แย่โอ้ ไม่เป็นไรนะทุกคน ก็มา หรือไม่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ ชื่อเปิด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 ก็จะมีความแหลกนิดนึงนะทุกคน แบบนี้มันแหลกนะครับเออโอเคนะครับ มาเปิดสีแดงกันก่อนเลยนะครับทุกคน สีแดงมันก็จะอยู่ข้างหน้าผม ตรงนี้จุบจุบแล้ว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  เออไขควงเนี่ยผมหาไม่เจอนะ ไขควงเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย ผมจำได้ว่าเพื่อนผมเคยพามา เอา หาปลดล็อกไขควงอยู่นะ แต่ผมลืมแล้วมันต้องไปตรงไหนอะ One two suck on my face three four suck on my mind dry เฮ้ยอันนี้ทุกคนผมหาไม่เจอ ผมหาไม่เจอว่ะทุกคน เอาได้ไงทุกคน เอาได้ไง เอาได้ไง แล้วผมหาไม่เจอ เอาได้ไง โอ้แย่ว่ะ โอ้แย่ โอ้เรามาเก็บเสียงก่อนนะทุกคน เฮ้ยทุกคนหาผมหาไม่เจอ หมดแล้ว ผมหาไม่เจอโอ้แย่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  ผมหาไขควงไม่เจอนะทุกคน เหมือนเพื่อนผมเคยบอกว่ามันอยู่แถวๆนี้ อ่าฮะ มันเพื่อนผมบอกเคยผมเพื่อนผมเคยบอกว่า มันอยู่แถวแถวตรงนี้ แล้วมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยโอ้ แล้วก็วนกลับมาที่เดิมโอเคนะทุกคนเอาวนกลับมาที่เดิม เออเรามาเก็บเอ่อนี้กัน ที่มันเป็นเอ่อ ชึบนะครับ ตรง ตรงขวาตรง ขวาตรงซ้าย ตรงขวาตรงขวาซ้าย ตรง ขวา แล้วก็ น่าจะไม่ทันนะ เนี่ยทุกคนผมลืมแล้วอะ ไอ้ที่ไขควงมันต้องไขตรงไหนนะทุกคน ผมลืมจริงๆนะ อุ๊ย ตกใจนิดนึงนะทุกคน ว่า ดูสักคำ เอ็มอยู่ข้างหลังผมนะ ฮะ ทุกคนคิดว่าไงกับภาพตะกี้ อ้าแย่นะโอ้แย่โอ้แย่ แย่แย่แย่ ผมงงตรงที่ว่า เฮ้ยขึ้นไปทางนี้ได้เหรอ ทางเก็บสี เพื่อนเป็นสีส้มนี่นะ อืม สีแดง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 อุ้ยเอ้า ฮะ ทุกคนคิดเหมือนผมไหมอ่ะ เดินเขามากดตรงนี้ เออ ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะทุกคน นะฮะ ที่ไขควงอยู่ข้างหลัง บ้าไปแล้ว ผมมองไม่เห็นได้ไง คนคิดเหมือนผมไหมมันมองไม่เห็นได้ไงอ่ะ One two look at my face โอเคเปิดแล้วโอเคเรามาปรากฏกันต่อเลยนะครับทุกคน One two look at my face three four look at my five เฮ้ยทุกคน ทุกคนคิดเหมือนผมไหม ไอ้ข้างล่างตรงประตูตรงนั้นคืออะไร ทุกคนคิดว่าเหมือนผมไหม ข้างล่างประตูตรงนั้นคืออะไรนะ ผมงงนะ ผมสงสัย ข้างล่างตรงนั้นคืออะไรวะ ส้มผมรู้แล้วนะ อ๋อ อยู่ประตูไขควง ใครเข้าใจแล้วนะคุณ ประตูสีส้ม ประตูสีส้ม สีส้ม ประตูสีส้ม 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 ประตูสีส้มอยู่ไหน ผมหาประตูสีส้มไม่เจอนะทุกคน เอ๊ะเหมือนผมเคยเดินมาตรงช่องตรงนั้นนะ ผมก็เจอสีส้ม นี่สีเหลือง การสีส้มนี่ไงใช่ไหม ใช่ไหม ไม่สิ ไม่ใช่สิ สีส้มมันจะอยู่แถวๆนี้แหละ อืมผิดทาง อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ผมจำได้ เอ่อ ตรงขวา ตรงขวา ตรงซ้าย ตรงขวา ตรงขวา ตรงซ้าย ตรงขวา ตรงขวา ตรงซ้าย ตรงขวา ตรง ซ้าย อะไรครับเนี่ยทุกคน ผมมาผิดที่อะ ผมมาผิดที่เหรอ เอ๊ผมก็ว่าถูกแล้วนะ ตรงขวา ตรงขวา ตรงซ้ายอะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทุกคนอู้ว้าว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 เกือบตายแล้วทุกคน โอ้ my god รอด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  เฮ้ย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 ทุกคนช่วยผมด้วย โอ้ทุกคนผมหาสีส้มไม่เจอ ผมหาสีส้ม ผมหาสีส้มไม่เจอทุกคน ใครเคยนี่ไง ว้าวผมเดินมาปกติผมก็เจอเลย สีเหลืองสีเหลืองเปิดข้างหลัง ฮะ วิ วิวิเร็ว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 ว้าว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 ทุกคนว้าว ทุกคนตกใจมันรู้ไหมโอเค พร้อม ตรงนี้อ๋อสีเหลืองจำได้นะ ตรงนี้ผมจำได้นะ ตรงนี้ใครเคยเป็นเหมือนผมบ้างนะ ตอนแรกๆผมก็เคยเล่นแบบนี้นะ ผมจะต้องกระโดดมาตรงนี้แล้วก็กระโดดขึ้นไป แล้วก็กระโดดขึ้นมาอีก กระโดดขึ้นมาเลยนะทุกคน แล้วก็กระโดดมาอีกนะ ชึบชึบ ตามมาแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เราต้องไปไหนต่อ อ๋อเพื่อนกระโดดไปได้นี่โอเค แล้วก็ขึ้นไปนะทุกคน ขึ้นไปเลยนะทุกคนนะครับทุกคน ชึบขึ้นมาอ๋อฮะ ชึบอ๋อแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ต้องกระโดดปลากัว ทั้งหมดนั่นนะครับ ทั้งหมดตรงนี้เลยนะทั้งหมดตรงนั้น โอเคนะครับ ชึบ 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 ชึบชึบขึ้นไปเอ้าไม่นะเพื่อนตก แต่ผมรอดนะเพื่อนตกผมรอดนะ จึ๊บ เก็บสีเขียว ชึบออกมาโอเค จำได้นะว่าสีเขียวมัน ต้องไปโซนปลอดภัยก่อนมันถึงจะ เห็นได้นะ โอ๊ย เดินผ่านไปตะกี้เลยนะ สีเขียวผมจำได้ว่าสีเขียวผมจำได้ว่าผมไม่รอดแน่อาฮ่าฮ่า วิวิผมรอดวิทุกคนผมรอด ว้ายผมรอดเว้ย จำได้นะว่าสีเขียวมันเดินมาตรงนี้ใช่ป่าวะ นี่นี่ใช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 ่ ผมลืมเก็บตรงนี้ไปได้ไง ชึบ โอเคสีเขียวก็ต้องเดินไปเรื่อยๆ สีเขียวสีชานจะอยู่ประตูสี สีอะไรวะ โอ้ นึกกันนะ สีชานอยู่ประตูไขควงนี่นะ ไม่แน่ใจนะสีชานอยู่ประตูไขควงใช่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  สีชานอยู่ประตูไขควง จำได้ สีชานอยู่ประตูไขควงเนาะ สีชานอยู่ประตูไขควง จากนั้นเราต้องกลับมาก่อนนะทุกคน ก็ให้เดินไปจุดเซฟ อุ๊ย จุด save จุด save จุด save แล้วสิหาจุด save ไม่เจอ ผมหาจุด save ไม่เจอครับทุกคน อ๋อ ไม่ต้องไปหาจุด save แล้ว ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วครับทุกคน ก็เดินตรงไปข้างหน้า แล้วก็ แล้วก็เลี้ยวมา นี่ไง ใช่ใช่ ประตูสีชัน ใช่ นั่นไง ใช่ใช่ ผมไม่เคยมาถึงตรงนี้นะ อัปเดตก่อนผมไม่เคยมาถึงตรงนี้ แต่คราวนี้ผมก็จะเอาให้สุดเลยนะ ชึบ เดินมา เดินมา ชึบ อะชึบ อะชึบ เอ๊ะ ผ่าน เย้ ปลดล็อกประตูอะไรเอ่ย อ๋อ ไอสี่เหลี่ยม ไอสามเหลี่ยม ผมจำได้นะ ผมจำได้นะ โอ้ god โอ้ god god human โอเค เดินไป อันนี้ผมจำได้ถูกเลย โอเค เดินมาถูก โอ้โห โอ้เฮลโอ้โนวะ โอ้เฮโอ้โอวะ ไปหรือยัง ไปแล้วล่ะ เพื่อนลากมาเลยเหรอเพื่อน โอ้ มา ปลอดภัย ต้องดูก่อน ดูก่อน ดูก่อน มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้วนะ ตีเบเซฟแล้วก็เดินมาเรื่อยๆ สามเหลี่ยมเหมือนจะได้ประตูสีน้ำเงินนะ ใช่ ผมว่าน่าจะสีน้ำเงิน ผมว่าน่าจะเป็นประตูสีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็อยู่อีกฝั่ง อ๋อ นี่ไงจริงด้วย อ่า สีน้ำเงินอยู่อีกฝั่ง โอ้ย จังหวะนี้แหละนะทุกคน มันมาแล้ว มันมาแล้วทุกคน มันมาแล้ว ต้องรีบนะ ทุกคนต้องรีบนะ จังหวะเนี้ย รีบไปสีน้ำเงินเลย ชึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ไง ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้สีม่วง สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน เดี๋ยวสีสีน้ำเงิน นี่ไงทุกคน ผมเจอสีน้ำเงินละ อ๋อ สีน้ำเงิน ได้เรื่อย งั้น อ่า อันนี้เป็น Ep หนึ่งแล้วกันนะครับ เจอกัน Ep สองครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ